สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนะครับก๊อฟจาก54นิวัฒน์นะครับ ในคลิปนี้นะฮะผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถคันหนึ่งครับ ซึ่งจะบอกว่าเป็นรถปีเก่าก็ไม่เชิงนะฮะเพราะว่าออปชั่นที่จัดมาด้านในเนี่ยก็ยังไม่เก่าเท่าไหร่นะ ยังสู้รถใหม่ได้นะครับ แต่ว่ารูปโฉมเขาเนี่ยบอกเลยว่าสปอร์ตซีดานนะฮะน่าใช้มากถึงจะเป็นรถปี 05 นะครับ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เป็นปี 2019 รถคันนี้ก็ยังน่าใช้อยู่เหมือนกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมกับเจ้า Lexus คันนี้นะฮะเดี๋ยวผมบอกสเปคก่อนนะฮะคันนี้นะครับเป็น Lexus GS 300 โมเดลปี 2005 จดทะเบียนในปี 2006 นะครับผมเลขไมล์ณปัจจุบันนี้นะฮะคันนี้นะครับใช้ไปแล้ว 140,000 กิโลเมตรนะฮะกับราคาค่าตัวตอนนี้นะครับ 760,000 บาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ 090-101-1019 นะครับเรามาดูในข้อมูลของเจ้าคันนี้กันก่อนนะครับเริ่มจากภายนอกนะฮะภายนอกของเจ้า Lexus คันนี้นะครับก็จะมาพร้อมไฟใหญ่นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะฮะพร้อมที่ฉีดไฟนะฉีดน้ำล้างไฟหน้านะครับที่จะซ่อนอยู่ตรงคิ้วโครเมียมกรอบไฟนั่นแหละนะฮะคุณอาจจะไม่เห็นนะก็คือช่องนี้นะครับ ช่องตรงนี้นะ นี่คือที่ฉีดน้ำไฟหน้าครับเขาซ่อนงานไว้นะครับอยู่ที่ขอบโครเมียมกรอบไฟนะฮะ ถ้าไม่สังเกตดีๆอาจจะไม่เห็นนะแล้วก็ด้านข้างนะจะเป็นไฟหรี่นะครับ ด้านข้างจะเป็นในส่วนของไฟหรี่นะฮะถัดมาตรงกลางก็จะเป็นส่วนของกระจังหน้า ขอบโครเมียมพร้อมโลโก้ Lexus นะฮะตัว L ขนาดใหญ่เลยนะครับผมด้านล่างนะด้านล่างตรงนี้ด้านหน้านะครับจะมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ2ตำแหน่งนะฮะซ้ายและขวานะครับจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ2ตำแหน่งนะถัดลงมาก็จะเป็นในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกของเจ้า Lexus คันนี้ก็จะมีโคมขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะกว่าในรถปัจจุบันนะครับผม มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะฮะในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็จะเป็น ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วนะพร้อมดิสเบรกนะครับทั้ง 4 ล้อเลยนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนะ ก็จะเป็นระบบดิสเบรกที่มีระบบ ABS TRC ระบบการลื่นไถลต่างๆนานาของ Toyota ครับยัดเข้ามานะครับในรุ่นนี้นะฮะแต่ข้อด้อยอย่างหนึ่งนะฮะของเจ้ารุ่นนี้นะครับก็คือระบบเบรกเนี่ยมันตื้นเกินไปนะฮะแตะนิดเดียวหัวทิ่มเลยนะฮะระบบเบรกของเขา นะเพราะว่า รู้สึกว่าเขาจะไม่ได้แก้ไขจากรุ่นก่อนรุ่นก่อนก็เป็นลักษณะนี้แหละรุ่นนี้มา ก็ยังเป็นอยู่นะครับ อาจจะดีกว่ารุ่นเดิมนิดหน่อยนะฮะแต่รุ่นนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะคือระบบเบรกเขาเนี่ย คือจะว่ามันมั่นใจในระดับหนึ่งก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะมีจังหวะแบบ ABS ทำงานแบบว่าจับแล้วปล่อยจับแล้วปล่อยอยู่อย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับอันนี้ก็คือข้อด้อยของเขานะแจ้งไว้ให้ทราบนะครับ ส่วนของช่วงล่างนะก็จะเป็นระบบ coil spring นะฮะในส่วนของล้อหลังนะจะเป็นระบบ coil spring นะฮะที่เขาใช้ระบบจากรุ่นก่อนเนี่ยจะเป็นระบบปีกนกนะฮะเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบ multi-link นะฮะ ก็จะทำให้การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ค่อนข้างที่จะ แม่นยำนะแล้วก็นุ่มนวลมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะครับผมอ่ะเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างดีกว่านะฮะ ท้ายรถนะครับก็จะเป็น ท่อสแตนเลสนะฮะปลายท่อแบบสแตนเลสคู่นะฮะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์อยู่ที่กันชนหลังนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นโลโก้ Lexus นะฮะส่วนของด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นบอกรุ่นว่ารุ่นนี้คือ GS 300นะในส่วนของตรงกลางฝากระโปรงนะครับก็จะเป็นโลโก้ Lexus ตัว L นะฮะที่เป็นโครเมียม นะ หรูหราน่าใช้นะครับแล้วก็ด้านไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบหลอดไส้ปกตินะฮะ เป็นไฟแบบหลอดไส้ปกติทั่วไปนะครับผม เรามาดูในส่วนของฝากระโปรงท้ายกันเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะฮะ ฝากระโปรงท้ายนะครับตรงนี้ ก็ จุของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะขนาดรถเนี่ยก็จะประมาณ Camry นะฮะการจุของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับอาจจะใส่ถุงก๊อฟ2ถุงแล้วก็มีพื้นที่ใส่กระเป๋าเล็กๆน้อยๆให้อีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องมือนะตรงนี้ผมชอบมาก นะฮะเขาจะเก็บงานเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับก็คือจะเป็นบล็อกของอุปกรณ์ต่างๆนะฮะเป็นประแจเป็นไขควงเป็นครีมเป็นอุปกรณ์ขันล้อนะฮะก็จะเป็นบล็อกๆเลยนะฮะแต่ว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเสียดายนิดนึงเขาเก็บอุปกรณ์ไว้ไม่ครบจะเหลือแค่อุปกรณ์ขันล้อนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์ชุดนี้หายไปหมดเลยนะครับก็จะเป็นพวกประแจ นะฮะเป็นครีมแล้วก็ไขควงเนี่ยไม่มีมาให้ นะฮะตรงนี้น่าเสียดายมากไม่ครบชุดนะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวตากล้องพาไปดูเครื่องยนต์เลย ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้นะฮะมา ในขนาดเครื่องยนต์ 2,995 ซีซีนะครับ เครื่องยนต์ใช้รหัส 3GRFE นะฮะเป็นเครื่อง V6 นะฮะเสียงเครื่องเนี่ยจะค่อนข้างที่จะเงียบนะฮะเงียบมากแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ12 กิโลลิตรประมาณนี้นะ 11-12 กิโลลิตรนะครับ ในสภาพจราจรไม่ติดนะ ความเร็วคงที่รอบคงที่นะ มาพร้อม การขับเคลื่อนแบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะพร้อม ควบคุมด้วย อิเล็กทรอนิกส์ ECTI นะครับ ก็คือจะทำให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นนะฮะไม่มีการกระตุกกระชากอะไรทั้งสิ้นนะเปลี่ยนเกียร์จะนุ่มมากนะฮะแล้วก็แรงม้าของเครื่องยนต์คันนี้เนี่ยให้กำลังสูงถึง 228 แรงม้า PS นะฮะในรอบอยู่ที่ 6,200 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีมากนะฮะแรงม้าเยอะมากนะครับคันนี้ขับดีน่าใช้มากนะฮะในส่วนของโครงสร้างนะครับก็เป็นโครงสร้างเดิมๆนะฮะอาจจะมีการทำสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่ารถปีค่อนข้างที่จะลึกพอสมควรก็ปี 05 ตอนนี้ปี 2019 แล้วผ่านมาประมาณ 14 ปีนะ14 ปีก็สภาพนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสภาพยังสวยอยู่น่าใช้มาก เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องโดยสารกันต่อเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมขอปิดฝากระโปรงกัน ไปส่วนของด้านหลังกันก่อนเลยนะฮะด้านหลังของห้องโดยสารเนี่ยก็บอกว่านั่งได้ค่อนข้างสบายนะฮะ คันนี้นะฮะ Lexus GS 300 เนี่ย ก็จะเป็นการนั่งแบบ4ท่านนะฮะรวมคนขับนะเพราะว่าแถวกลางเนี่ยไม่สามารถที่จะนั่งโดยสารได้หรือนั่งโดยสารได้แต่ก็จะอาจจะอึดอัดนิดนึงเพราะว่า พื้นห้องโดยสารเนี่ยเขายกมาค่อนข้างสูงนะยกสูงขึ้นมานะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เสียไปไม่สามารถที่จะนั่งโดยสารได้นะฮะจะไม่เหมือนพวกแคมรี่ที่เขาจะทำต่ำๆไว้ ตรงนี้ก็ยังพอโดยสารได้เนาะแต่ว่าพอเป็น Lexus เนี่ยเขายกตรงนี้มาค่อนข้างสูงนะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เสียไปเลยก็จะเป็นในตำแหน่งของที่พักแขนนะครับ เป็นที่พักแขนให้นะฮะพร้อมที่วางแก้วน้ำนะครับที่ซ่อนอยู่ในที่พักแขนตรงนี้นะฮะ แล้วในส่วนของที่พักแขนเนี่ยก็จะเหมือนแคมรี่ ก็จะมีช่องเปิดเพื่อที่จะเอื้อมมือไปเอาสัมภาระที่อยู่ทางฝากระโปรงท้ายได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะหยิบของอะไรได้ง่ายขึ้นนะ คอนโซลกลางตรงของฝั่งผู้โดยสารตอนหลังนะฮะก็จะมีแอร์หลังให้นะครับพร้อมช่อง เอาไว้เขี่ยบุหรี่หรือว่าทิ้งขยะสามารถถอดทำความสะอาดได้นะฮะตรงนี้ทิ้งเปลือกลูกอมนะขยะคงทิ้งได้ไม่เยอะหรอกก็คงจะเป็นทิ้งเปลือกลูกอมไม้จิ้มฟันอะไรพวกนี้ทิ้งได้นะครับ ในส่วนของเบาะนะฮะเบาะเนี่ยก็เดี๋ยวให้ตากล้องถ่ายเบาะนี้ก็ได้ยังไม่มีใครนั่งนะครับ การออกแบบเบาะเนี่ย จะทำปีกออกมาให้ทั้งสองฝั่งเลยทั้งซ้ายทั้งขวานะฮะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคนนั่งซ้ายหรือคนนั่งขวานะฮะการออกแบบเบาะจะคล้ายๆกันคือจะมีปีกออกครับเวลาเรานั่ง นะฮะ เวลาเรานั่งเนี่ย แล้วรถเข้าโค้งเนี่ยตัวเราจะไม่หลุดออกจากเบาะ นะครับเพราะว่าปีกตรงนี้คอยบังคับตัวเราอยู่นะตรงนี้ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับนั่งสบายนั่งสบายนะหัวหมอนสามารถปรับระดับได้นะครับไม่ดันคอนะฮะไม่ดันคอเราไม่ดันหัวเรานะฮะเราสามารถปรับได้นะครับ การวางแขนอะไรต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมนั่งท่านี้ให้ดูนะครับ การวางแขนเนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคเลยนะฮะก็จะนั่งท่าประมาณนี้นะฮะนั่งยาวๆก็ไม่ค่อยรู้สึกเมื่อยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเบาะทำได้ค่อนข้างนุ่มสบายนะ ด้านหลังก็จะเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์นะฮะขนาด กี่นิ้วไม่รู้อะนะแต่เป็นขนาดใหญ่อะอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์อยู่ตรงนี้นะครับส่วนของเพดานก็จะเป็นไฟส่องสว่างนะฮะจะเป็นระบบไฟส่องสว่างตรงนี้นะครับสามารถเปิดปิดได้จากด้านหลังเลย นะส่วนออปชันต่างๆเนี่ยก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของถุงลมนิรภัยนะฮะเป็นม่านถุงลมนะครับเดี๋ยวตากล้องถ่ายดูนะก็จะเป็นในส่วนของม่านถุงลมที่ซ่อนอยู่ทางปีกเบาะทั้งซ้ายทั้งขวานะครับอยู่ตรงนี้ นะฮะเป็นม่านถุงลมด้านหลังนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะฮะก็จะเป็นระบบเบาะปรับไฟฟ้านะฮะมี memory ให้ถึง3ตำแหน่งเลยนะฮะทั้ง ผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะครับก็จะเป็นการเซตตำแหน่งเบาะได้ถึง3ตำแหน่งนะครับการสตาร์ทรถเพียงแค่คุณเหยียบเบรกและกดปุ่ม นะครับ รถก็สตาร์ทติดขึ้นมานะครับเดี๋ยวขอเบาเสียงวิทยุนิดนึงนะฮะ เบาะของคนขับหรือว่าผู้โดยสารก็ดีนะฮะออกแบบมาได้นุ่มนะครับเบาะนุ่มนะเป็นเบาะหนังนะฮะเบาะนุ่มมากการปรับก็เป็นแบบปรับระบบไฟฟ้านะฮะ ปรับเลื่อนหน้าถอยหลังปรับ A นะครับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดนะครับพร้อมสามารถเซตตำแหน่งเบาะได้นะครับมาดูในส่วนของพวงมาลัยกันก่อนนะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบ่งเป็นซ้ายขวาเลยเป็น3ก้านหุ้มหนังตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นของระบบปรับ multifunction ปรับวิทยุเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดนะฮะ ในส่วนของด้านขวาของพวงมาลัยก็จะเป็นในตำแหน่งของการรับสายและวางสายนะครับด้านหลังพวงมาลัยด้านล่างนะครับก็จะเป็นก้าน Cruise Control นะฮะ สามารถล็อกความเร็วได้นะครับส่วนก้านด้านนี้ก็จะเป็นระบบของไฟส่องสว่างด้านนอกนะครับจะเป็นไฟตัดหมอกหน้าหลังหรือว่าจะเปิดปิดไฟใหญ่แบบออโต้ก็ทำได้นะครับผม ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของก้านปัดน้ำฝนต่างๆนะครับฉีดน้ำไฟหน้าอะไรอยู่ด้านนี้หมดนะครับผม ปุ่มสตาร์ทนะครับการปรับพวงมาลัยเป็นแบบปรับไฟฟ้านะครับ4ทิศทางนะครับ เดินหน้ายืดออกมานะครับถอยหลังเก็บเข้าไปขึ้นลงนะครับผมเป็น4ทิศทางนะครับพวงมาลัยสามารถปรับได้4ทิศทาง นะ ในส่วนของเครื่องเล่นนะครับตรงกลางนี้จะเป็นจอแสดงผลนะฮะเป็นจอแสดงผลนะครับก็จะมีระบบของแอร์นะครับปรับอุณหภูมิต่างๆระบบ audio นะครับแล้วก็ Information นะฮะบอกสถานะการขับขี่ต่างๆนะครับอยู่ในหน้าจอนี้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแอร์วิทยุเครื่องเล่นต่างๆคืออยู่หน้าจอรวมกันเนี่ยแหละแต่ว่าคุณสามารถมาเปลี่ยนฟังก์ชันได้นะครับ นี่นะสามารถกดเปลี่ยนได้ ตรงนี้นะฮะ มีให้4ปุ่มง่ายๆครับเข้าใจง่ายๆไม่ยากนะครับผม ถัดลงมาด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้นะครับใต้จอเนี่ยก็จะเป็นในระบบของเครื่องปรับอากาศนั่นแหละนะฮะก็สามารถที่จะปรับทิศทางได้นะครับ เปิดออโต้หรือว่าจะปิดแอร์นะฮะหรือว่าจะผ่านแผ่นกรองอากาศก่อนนะครับ ด้านซ้ายและขวาก็จะเป็นการปรับอุณหภูมินะฮะถัดลงมาอีกก็จะเป็นเครื่องเล่น CD นะครับแบบสามารถใส่แผ่นได้ถึง6แผ่นเลยนะฮะ ก็สามารถที่จะกดโหลดและใส่แผ่นได้เข้าไปเนี่ยสูงสุด6แผ่นด้านล่างก็จะเป็นเทปแคสเซ็ตนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่ามี ท่านใดยังใช้อยู่หรือเปล่านะ ถัดลงมาด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้ตรงคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งด้วยลายไม้ฐานเกียร์นะฮะก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำนะครับพร้อมที่ ปลั๊กไฟด้านนี้นะฮะ จะมีที่วางแก้วน้ำและปลั๊กไฟนะครับ การเปิดก็เพียงแค่ดันสไลด์เปิดปกติเหมือนรถโตโยต้าเลยนะฮะคันเกียร์เป็นเกียร์แบบ6 สปีดตรงนี้นะครับหุ้มด้วยหนังแล้วก็ตกแต่งลายไม้สวยงามนะครับผม มาดูในส่วนของด้านนี้บ้างนะครับยังมีออปชันอีกนะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นการเปิด ลมนะครับเป็นเปิดลมที่เบาะสามารถเปิดได้จากทางด้านนี้เลยนะฮะแต่ว่าจะเป็นลมร้อนนะ จะเป็นลมร้อนนะครับสามารถเปิดได้นะฮะ ตรงนี้เป็นโหมดของการขับขี่นะครับก็จะมี ของช่วงล่างนะก็จะเป็น power mode นะฮะหรือว่าจะเป็น snow mode เพราะว่าบ้านเราเนี่ยคงไม่ได้ใช้ snow อยู่แล้วนะฮะอาจจะปรับเป็น power เลยก็ได้นะฮะเน้นซิ่งเน้นแรงเน้นการขับขี่ที่เต็มสมรรถนะมากขึ้นนะครับผม ปุ่มนี้คือปุ่มปิดระบบกันล้อหมุนฟรี TRC นั่นเองนะครับก็ไม่ต้องไปกดปิดมันนะ ถัดมาก็เป็นที่พักแขนนะครับสามารถเลื่อน ได้ไหมไม่ได้นะฮะ ไม่สามารถเลื่อนได้นะครับก็จะเป็นเก๊ะใส่ของนะครับเป็น2ชั้นนะครับด้านบนก็อาจจะใส่พวกปากกาสมุดโน้ตนะฮะส่วนกล่องด้านล่างตรงนี้ก็มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับสามารถที่จะใส่ของได้เยอะแล้วก็มี ไอ้นี่ซ่อนอยู่นะฮะเป็นปลั๊ก outlet ขนาด 12 โวลต์นะฮะซ่อนอยู่ทางในเก๊ะเนี่ยด้านล่างนี้นะครับ มันอยู่ลึกมาก นะใช้งานลำบากอาจจะต้องเสียบสายคาไว้นะฮะแต่ก็ไม่แนะนำเดี๋ยวฟิวขาด ตรงนี้มันก็อยู่ลึกเกินไปนะครับมันใช้งานได้ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะฮะ ในการขับขี่นะครับการนั่งการขับขี่เนี่ย ทัศนวิสัยเนี่ยทำได้ค่อนข้างโอเคนะเสา เนี่ยไม่ค่อยบดบังเท่าไหร่นะกระจกมองข้างก็สามารถที่จะปรับและเห็นได้ชัดเจนมากนะครับ ส่วนในเรื่องของการกินน้ำมันก็อย่างที่แจ้งไปนะฮะเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.0 ลิตรนะฮะอัตราการกินน้ำมันเนี่ยถ้าเป็น ขับในเมืองนะฮะก็อาจจะอยู่ประมาณ 8 หรือ 9 หรือ 10 กิโลนะครับแต่ว่าถ้าขับนอกเมืองเนี่ยรถไม่ติดใช้ความเร็วคงที่รอบคงที่ก็อยู่ประมาณ 12 หรือ 13 กิโลต่อลิตรนะครับซึ่งถือว่าทำได้ดีแล้วนะสำหรับเครื่อง V6 แล้วเสียงเครื่องเนี่ยผมชอบมากเลยเสียงเครื่องมันค่อนข้างที่จะเพราะเพราะว่า เวลาเราเหยียบคันเร่งเนี่ยเสียงค่อนข้างที่จะแน่นมากนะครับ ขับมันน่ะมาลองดูนะครับมาลองดูท่านใดสนใจก็มาแวะมาที่ศูนย์รถยนต์54นิวัฒน์ได้นะมาลองขับดูได้นะครับบอกเลยว่าขับมันมากคันนี้นะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรอสรุปกันข้างนอกดีกว่านะครับสำหรับท่านใดที่หารถเก๋งซีดานหรูนะฮะสไตล์สปอร์ตไว้ใช้งานนะครับก็ลองมองเป็นคันนี้ดูนะเป็น Lexus GS300 นะราคาอยู่ที่ 760,000 บาทรถปีโมเดล 2005 นะจดทะเบียนในปี 2006 กับเลขไมล์ที่ใช้ไปแล้วอยู่ที่ 140,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0901011019 นะฮะหรือจะแวะมาที่ศูนย์รถยนต์54นิวัฒน์ตั้งอยู่ถนนราชพฤกษ์ใกล้สถานี BTS บางหว้าก็ได้นะครับเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงจนถึง 1 ทุ่มนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าจะเป็นรถอะไรติดตามกันไว้นะกด Subscribe สั่นกระดิ่งใน YouTube Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ